สวัสดีครับผมบอยวันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้งชุดแต่ง City Hatchback เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับด้านหน้าของเราก็จะประกอบด้วยสเกิร์ตหน้าหนึ่งชิ้นนะครับมีขายึดสองอันน็อตสองตัวครับแล้วก่อนอื่นเลยเราก็มาทำความสะอาด ตัวรถกันก่อน ขั้นตอนที่สองเราจะมาถอดกิ๊บใต้กันชนหน้า แล้วสำหรับมือใหม่นะครับ สวมสเกิร์ตเข้าไปก่อนนะฮะเพื่อวัดระดับ การทาน้ำยาประสานกาวนะครับ mark จุดไว้ก่อนนะครับ พอ mark ได้ตำแหน่งแล้วเราก็มาถอดสเกิร์ตออกก่อนนะครับเพื่อจะทาน้ำยานะฮะ แล้วก็ทาบริเวณที่เราจะติดกาว สาม เอ็ม นะฮะ เพื่อให้น้ำยาประสานกับกาว สาม เอ็ม ให้มันยึดติดได้แน่นขึ้น ทาไม่ต้องแฉะมากนะครับ ทามันหมาดพอใส่ขากันก่อนนะครับขาชุดแต่งเอารูใหญ่ไว้ด้านบนนะครับ รูน้อยเพื่อเราใส่สกรูด้านล่าง ขั้นตอนต่อมาเราก็มา ลอกกาว สาม เอ็ม นะครับแต่ไม่ต้องดึงออกหมดนะครับ เราดึงไว้อย่างนี้ถ้าเรามีกระดาษกาวเราก็ เอาติดไว้นี่ครับ แล้วก็สวมสเกิร์ต ค่อยๆสวมนะครับ ถ้าได้ตำแหน่งแล้ว เราลอกกาวนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่กิ๊บคืน สวมเข้ากับขานะครับ ก็จะมีสกรูตัวนี้เพื่อยึด เรามาต่อด้วยสเกิร์ตข้างกันนะครับสเกิร์ตข้างประกอบด้วยสเกิร์ตข้างหนึ่งชิ้นแล้วก็ขาสองขานะครับก็ทำเหมือนด้านหน้าครับทำความสะอาดตัวรถก่อน โอเคครับทำเหมือนด้านหน้านะครับสวมเข้าไปก่อนเพื่อจะ mark ตำแหน่ง ทาน้ำยา primer นะครับน้ำยาประสานกาว ทีนี้เราก็ ทาน้ำยา primer ขา เรามาใส่กันขากันครับก็จะมีน็อตอยู่สองฝั่งนะฮะ ฝั่งนี้ไว้หนีบใต้ท้องรถครับ แล้วก็มาลอกกาว สาม เอ็ม ครับ โอเค ทีนี้เราก็สวม ง่ายๆครับติดตั้งคนเดียวก็ได้ครับ ทีนี้เรามา ล็อกขากันครับ เรายึดขาชุดแต่งเสร็จแล้วเราก็จะมาเจาะ สกรู หัวท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อด้านหลังนะครับ ทำความสะอาดชิ้นงานเหมือนเดิม ก่อนอื่นก็จะมีท่อสวมจริงนะครับ เราสวมท่อสวมจริงก่อนเลย เหมือนเดิมครับ mark ตำแหน่งเหมือนเดิม แล้วก็ mark ตำแหน่ง ตำแหน่งที่เราจะทากาวครับ โอเคมา mark เสร็จแล้วเราก็ถอดสเกิร์ตออกเหมือนเดิม เพื่อทาน้ำยานะครับ แล้วเราก็มาใส่ขาสเกิร์ตกันต่อเลยครับ เราจะเอาด้านนี้ไว้ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วมาลอกกาวกันต่อ สวมให้เท่าตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะครับ เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการเราก็ลอกนะครับ ต่อไป เรามายึดขา ขันขาเสร็จแล้วเราก็จะมายึดสกรู น็อตด้านข้างนะครับ เมื่อเราติดสเกิร์ตครบทั้งสี่ชิ้นแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาต่อกันด้วยสปอยเลอร์ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันเลยครับ เราวาง เพื่อ mark หาจุดก่อน เรา mark หาตำแหน่งได้แล้ว แล้วก็ใช้กระดาษกาวเหมือนเดิมครับ เมื่อเรา mark ตำแหน่งเสร็จแล้วเราก็ ยกออก มาทำความสะอาด ทาน้ำยา primer ตำแหน่งที่เรา mark กาวไว้ มาลอกกาวกันต่อครับ นี่นะครับ เมื่อเราลอกกาวเสร็จแล้วเราจำตำแหน่ง ตัวด้านในไว้ก่อนนะฮะ เราจะลอกด้านในก่อน แล้วเราตามด้วย ด้านนอก เมื่อได้ตำแหน่งแล้ว ลอกกาวครับ ลอกกาวกดไปด้วยนะครับลอกกาวแล้วกดไปด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของ accessory เพิ่มเติมของ Honda City ก็จะมีครอบกระจังหน้า แล้วก็ครอบกระจกนะครับก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาด ชิ้นงานที่ตรงที่เราที่จะติดกาวนะครับ ลอกกาวเหมือนเดิมครับ เมื่อเราลอกกาวเสร็จแล้วเราก็มาทาน้ำยาประสานกาวนะครับ เข้ากระจกเราก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมครับทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ทาน้ำยา primer นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งชุดแต่งรอบคัน Honda City Hatchback ของโรงงาน SEED ง่ายๆคนเดียวก็สามารถติดได้สำหรับลูกค้าที่สนใจหรือมีปัญหาติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook SEED Sport สำหรับวันนี้ผมบอยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ